Positioning ของเราเนี่ยจริงๆภาพรวมเราเนี่ยอยู่ใน ระยะ growth นะเพราะว่าเราเพิ่งเข้าตลาดไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตลาดทางด้านธุรกิจก็ด้วย สิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือว่า ไอ้โรคระบาดเนี้ยจะยาวนานแค่ไหน แล้วจะเกิดผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้ซื้อยังไง ความกลัวของพวกเขาเราก็ได้ค้นพบว่า ความกลัวเนี่ยมีมากกว่าความจริงมันตั้งแต่แรกเลย เราก็เลยตัดสินใจใช้ วิธีการแก้ไขแบบ ที่เราเรียกกันว่า worst case scenario ก็คือเราประมาณการเลยว่า โรคระบาดเนี้ย จะรุนแรง ถึงขั้นว่าไม่สามารถจะออกจากบ้านมาขายบ้านได้บริษัทต้องปิด ก็จินตนาการกันไว้เพราะว่าทุกคนก็รู้สึก ต่างๆกันอันนี้เราต้องพูดถึงไปประมาณสักช่วงปลายกุมภานะคะ ทีนี้ พอเราบอกว่าเป็น worst case ปุ๊บ เราก็เลยบริษัทก็ออกแบบวิธีการทำงานนะคะเพื่อให้สอดคล้องเราก็คิดว่า ทำยังไงนะเราถึงจะแบบ ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุด เราก็เลยบอกว่างั้นเราอ่ะก็จะต้องมาขายได้ทุกวัน ขายกันจนเขาปิด ขายกันจน เคอร์ฟิวอะไรแบบเนี้ยก็คือถ้ามีเวลาเหลืออีกเพียง1วันเราก็จะต้องขายบ้านให้ได้ ตรงนั้นเนี่ยค่ะตรงที่เราเอา worst case scenario มาใช้ในการมองแล้วก็วาง strategy การแก้ปัญหาเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยเห็นช่องเล็กๆในช่วงเวลาตรงนั้นว่า เอ๊ะถ้าสมมุติปิดจริงๆอะชีวิตมันจะเป็นยังไง เราก็จินตนาการไปว่า ทุกคนต้องอยู่บ้าน แล้วก็ activity ต่างๆที่เกิดขึ้นต้องเกิดในบ้านในขณะที่ทุกๆวันเนี่ยในหนึ่งครอบครัวอาจจะออกไปข้างนอก space ในบ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมาก แต่ในจุดที่เราคิดถึง worst case scenario อะค่ะทางคุณอะไรเนี่ยก็เลยมองเห็นช่องเล็กๆว่า สินค้าเราอาจตอบโจทย์ กับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเพราะว่าเราพูดถึง space เราพูดถึงห้องที่มีมาก เราพูดถึงการที่ทุกคนสามารถมีความเป็นส่วนตัวแต่มีความสุขร่วมกันในบ้านหนึ่งหลัง แล้วเราก็เลยตัดสินใจใช้ strategy ทางด้านการตลาดนะคะแล้วก็วาง ทางการตลาดขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย โดยการอัดแคมเปญเรื่อง space แล้วก็พูดถึงคำตอบในเรื่องของ ปัญหาในกรณีที่ถ้าเขาต้องเจอปัญหาเรื่อง ความเป็นส่วนตัวในบ้านที่มันเกิดจะแออัดขึ้นมา เราก็ยิงแอดตัวนี้ค่ะเข้าไปในทุกๆสื่อ ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็กลายเป็นว่า หลังจากที่แบรนด์ของเราเนี่ยเคยอยู่ในการรับรู้อาจจะแค่คนนนทบุรี หรือว่าเป็นลูกค้าเก่า ก็กลายเป็นว่า สื่อตรงนี้ค่ะเข้าไป ตรงใจกับคนที่กำลังเจอปัญหาในช่วงเวลาต่อมา ก็คือเขาต้อง work from home ลูกเขาต้องเรียนออนไลน์ คุณแม่ต้องประชุม คุณพ่อก็ต้องประชุม การอยู่ในคอนโด หรือการอยู่ในบ้านที่เล็กอาจจะไม่ตอบโจทย์ การที่ไม่สามารถออกไปวิ่งออกกำลังกายได้ ไม่มีสเปซของตัวเอง อึดอัด ซื้อกับข้าวก็ลำบากทุกอย่างตรงนี้ค่ะ ad ตัวนี้ได้เข้าไป เราก็เลยปรับ คือก็เลยกลายเป็นโชคดีของคุณอะไรที่ตัดสินใจตรงนั้น ทำให้ในปัจจุบันนี้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยขยายวงกว้างออกไป ปัจจุบันเป็น white collar แล้วก็คือ ลูกค้าที่อยู่ในเมือง ลูกค้าที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ชิดลม สีลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดจะเห็นว่าเอ๊ะบ้านชานเมือง หรือบ้านในเขตปริมณฑลของกรุงเทพเนี่ยอาจจะเป็น คำตอบของชีวิต ถ้าเขาต้องเจอแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งสำหรับ Q1 เนี่ยก็ บริษัทก็รับรู้รายได้ได้ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้นะคะแล้วก็ มีรายได้อยู่ 162 ล้าน ซึ่งก็มากกว่าไตรมาส 1 ของปีที่แล้วนะส่วนกำไรก็ได้ตามเป้าหมายเช่นเดียวกันก็คือ 12 ล้านค่ะ ก็ถือว่าเป็นไตรมาส 1 ที่ดีของเราในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยกลูกหนี้มาเป็นจำนวนมากด้วย ซึ่งก็จะมาทยอยรับรู้ในไตรมาส 2 หมายถึงว่าก็ทยอยโอน ในเดือนตั้งแต่เมษายนจนถึงมิถุนายน ทำให้ไตรมาส 1เนี่ยนะคะเราก็ปิดได้ตามเป้าก็คือมียอดรับรู้รายได้อยู่ที่ 162 ล้าน แล้วก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันหลังจากที่ปิดเมษายนแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีbacklog ที่จะทยอยโอนกันอยู่ที่ 168 ล้าน แล้วก็มาเดือนพฤษภาคมเนี่ยยอด walk ตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันนี้ถือว่าสูงมาก สูงกว่าปีที่แล้ว สูงกว่าทุกๆเดือนเลย อาจจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดของเราเลยค่ะ เราก็มีการออกแบบวิธีการพูดคุยแล้วก็สื่อสารนะคะ เช่น ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาต้องผ่านการนัดหมาย และถ้าลูกค้าเป็นการเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เนี่ยทางพนักงานก็จะมีการจัดการนิดนึง อย่าง ในโครงการที่เราทำอยู่เนี่ยนะคะเรามี outlet ที่ลูกค้าจะเข้ามาได้พร้อมกันถึง 5 ครอบครัว โดยที่เขาไม่ต้องพบกัน อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการจัดการตรงนี้ด้วยเพื่อความปลอดภัยทางด้านโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่า ในอดีตเนี่ยลูกค้าก็จะ walk มามาก คือหมายถึงว่ามาถึงปุ๊บก็แวะเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เขาก็จะ study ก่อนผ่านสื่อต่างๆของเรา จนกระทั่งพูดคุยกับเราทาง inbox หรือทาง LINE แล้วถึงจะมาก็มีการนัดหมาย อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยเราก็ยังเห็นว่าลูกค้าชอบ แล้วก็คุ้นชินกับการที่ต้องมาดู เพราะว่าสำหรับคุณาลัยเองเนี่ยนะคะ focus group หรือลูกค้าของเราเนี่ยเขาเป็นบ้านระดับราคา 2-5 ล้าน เขาสนใจในเรื่องของ ความคุ้มค่าเป็นหลัก เขา เขาทำงานหนักและเขาต้องต่อสู้มากเพื่อที่จะให้ได้บ้านหลังนี้ และเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยพฤติกรรมของลูกค้าของรัฐเนี่ยก็ยังต้องการที่จะเห็นบ้านจริง เห็น location จริง เห็น ฮวงจุ้ยจริง ๆ ของบ้านที่เขาจะเข้ามาอยู่ว่ามัน match ไหมทิศทางลมเป็นยังไง มันมีความละเอียดตรงนี้อยู่ เขายังอยากมาดูนะคะ ตอนที่เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นใหม่ ๆ ก็มีลูกค้าที่เดือดร้อนนะคะแล้วก็มาแบบจำเป็นต้องใช้บ้าน จะโอนเลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นลูกค้าก็ชื่นชมว่าแบบเขามาอยู่แล้วเนี่ย มันตอบโจทย์ ในปัญหาของเขาจริงๆเนี่ย ในการที่เราเป็น developer เรารู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยสินค้าของเราเนี่ยได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ความภูมิใจตรงนี้ เราก็ยิ่งมั่นใจว่า หลักการหรือปรัชญาที่เราเดินมาในเรื่องของการสร้างพื้นที่สร้างความสุข ซึ่งเป็นหลักที่บริษัทใช้มาตลอดที่คุณอะไรเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึก ถึงสินค้าที่น่าจะ ตอบโจทย์ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เลย มั่นใจว่าการที่เราวางไว้ว่าใน vision ว่าเราจะไปให้ครบ4ทิศรอบกรุงเทพมหานครเนี่ย ตรงนี้มันยิ่งสว่าง นะคะแล้วก็ยิ่งมองเห็นว่า มีกลุ่มเป้าหมายตรงนี้จริงๆ คือในปัจจุบันนี้นอกจาก ที่บางบัวทองซึ่งเราอยู่มานาน เราเป็นเจ้าแรก ๆ ที่เข้ามาบุกเบิกในบางบัวทองเนี่ยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการขายเนี่ยเราก็ไปทิศที่ 2 ก็คือทิศตะวันออกคือที่ฉะเชิงเทรา นะหลังจากที่ โควิดแรกๆก็ที่ฉะเชิงเทราอาจจะชะงักไปนิดนึงตอนนี้ลูกค้ากลับมาดีมากเลยนะคะลูกค้าก็เร่งโอนนะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการซื้อขายมียอดมีเป้า เข้าตามปกติแล้วนะคะทำให้เราก็ในเรื่องของการเป้าหมายอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไปทิศที่ 3 เราจะเปิดให้ได้ในปีนี้คือจะมีการวางเงิน แล้วก็มีแผนพัฒนาให้ได้เนี่ยก็ยิ่งมั่นใจ แล้วเราก็ยังเดินในเรื่องของแผนนี้อย่าง ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นที่ จะไปซื้อที่ดินในทิศที่ 3 ค่ะในแนวราบเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย มีการแข่งขันสูงมาตลอด นะในพื้นที่เขตปริมณฑลทั้ง 4 ทิศของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการแข่งขันสูงมาตลอด แต่ที่ผ่านมาเนี่ยในแต่ละ area เนี่ยการแข่งขันจะถูกแยก เช่นบางจุดจะเป็นเรื่องของ local แข่งกับ local บางจุดก็จะเป็นกลุ่มบริษัทใหญ่ๆ listed แข่งกับ listed นะคะแล้วมันวิธีการทำการตลาดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของพวกเขาที่มองหาเนี่ยมันจะแตกต่างกัน นะคะสิ่งที่เรามองเห็นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจทุนอะไรก็อาจจะแข่งกับ local แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ท้องถิ่น1 ใน 5 อันดับต้นๆอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเรา แต่สิ่งที่เรามองเห็นสำหรับปี 2563 เป็นต้นไป โดยเฉพาะหลังจากเกิด New Normal แล้วเนี่ยเรามองว่าการแข่งขันจะสูงขึ้น แต่มันจะเป็นการแข่งขันที่เป็นการ jump in ของรายใหญ่เนี่ยเข้ามาสู่ local เรามองว่าคุณอะไรก็อาจจะได้ประโยชน์กับการแข่งขันที่สูงที่กำลังจะเกิดขึ้น จริงๆ ต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ย ก็เหนื่อยมากนะคะเป็นธุรกิจที่กับเพื่อนร่วมอาชีพกันเนี่ยเรามองตากันก็จะเข้าใจว่าเหนื่อยมาตั้งแต่ปี 59 แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของการเข้ามาคุมเรื่องสินเชื่อบ้าน ซึ่งในเชิงของเราเป็นธุรกิจแล้วก็เป็นหน่วยย่อยในโครงสร้างระดับประเทศเราก็ต้องตอบตามตรงว่าก็ถูกต้องเพราะมันเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนมันเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องหนี้สินในระดับประเทศ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องทำตรงนั้นเราก็ต้องต่อสู้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตดูว่า กลุ่มที่ ผ่านวิกฤต มานานนะคะในช่วงหลายๆปีในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีที่จะจัดการว่า เจออะไรเราต้องทำยังไงแล้วก็จะปรับตัวได้เร็ว แก้ไขสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่า ดังนั้นเนี่ยการแข่งขันรุนแรงนะคะแต่ก็จะสนุกขึ้น ธนาคารปล่อยกู้ยาก แต่ก็มีการปรับตัว แต่ในปี 63 เนี่ยเรายังเจอเรื่องอื่นด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับเงินเบียดกันใช้นิดนึงนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการเราก็จะคุยกันว่าขายให้ท่วมไว้ คือหมายถึงว่า ถ้าเรายังพอมียอดขายแล้วยอดขายเป็นไปตามเป้าถึงแม้ว่าเราจะถูกยกเลิกเป็นปริมาณมาก เราก็ยังสามารถที่จะพาบริษัทเนี้ยไปสู่เป้าหมายปีได้ ทุกบริษัทถูกตั้งมานะคะด้วย mission ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีหน้าที่ ที่จะ สร้าง wealth ให้กับผู้ถือหุ้นอย่างยั่งยืนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณาลัยเนี่ยก็ไม่ต่างจากบริษัทอื่น เราเติบโตมา แล้วเราก็ผ่านกระบวนการเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว ในปี 2563 เนี่ยนะคะเรามุ่งมั่นมากนะมี 4 เป้าหมายหลักที่เราต้องต่อสู้ให้สำเร็จนะคะ1ก็คือว่า เราอยากจะมีรายรับที่โตเป็น2 digit นะคะ อันดับที่ 2 เราอยากเห็นกำไรคือ net profit ของเราในปีนี้เป็น2 digit อันดับที่ 3 ก็คือว่า สินค้าของเราเนี่ยเรามั่นใจว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ เราก็เลยอยากจะเพิ่มทิศที่ 3 เข้าไปให้ได้ในปีนี้จะเป็นการวางเงินจะเป็นการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จะต้อง ปักทิศที่ 3 ให้สำเร็จให้ได้ และทิศที่ 4 นะคะก็คือเราจะต้องเป็นองค์กรที่ lean แล้วก็เป็น organization ที่ lean และเน้น efficiency ซึ่งจะหมายถึงความยั่งยืนในระยะยาวของบริษัท ซึ่งเราเชื่อว่ามาถึงวันนี้ใน 4 เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ย ยิ่งวันนี้เนี่ยนะคะมีการค้นพบ ยาแล้วเนี่ย เข้าสู่stage 1ในการทดลองเนี่ย รัฐก็ยังเชื่อว่าคุณาลัยเนี่ยจะสามารถ ทำเป้าหมายทั้ง4เนี่ยได้สำเร็จในปีนี้